ครับสวัสดีครับ ผมเองก็แนะนำพื้นที่ของโครงการ แล้วก็จะให้เห็นว่าถนนด้านหน้าโครงการ ซึ่งเป็นถนนตัด ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเป็นถนนกำนันสุรศรี ศรีอินสุด ซึ่งเป็นผู้บริจาคนะครับ ในพื้นที่ของท่านกำนันเองนะครับ เพื่อก่อสร้างทำถนน ในลักษณะของเป็นผู้ให้ในจิตสาธารณะของ ท่านกำนันที่มีต่อชุมชน นะครับ ในพื้นที่โครงการนั้น ได้ทำถนนคอนกรีตรอบ นะครับและถนนซอยเมนเนี่ยนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ แบ่งแปลงขึ้นบ้านตัวอย่าง และก็ บ้านแต่ละรูปแบบเพื่อ เป็นโมเดลให้กับลูกค้า ไว้รับชมนะฮะ และเข้า จับจ่ายซื้อขายกันได้ในโครงการของเรา นะครับถนนคอนกรีตภายในโครงการนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ ที่ยาวไกลสุดตามีรถ10 ล้อวิ่งอยู่ปากทางด้านนู้นเขาเรียกว่าถนนลาดหลุมแก้วบางเลน เส้นสุพรรณที่จะไป เมืองกาญ นะครับ จากแยกนพวงศ์ไปเมืองกาญเป็นถนนเส้นใหญ่นะครับ ด้านนู้น ซึ่ง ตั้งแต่ ปากทางจนถึงท้ายทางเนี่ยก็มีความยาวรัศมีอยู่ประมาณ2 กิโล ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของโครงการของเราทั้งหมด นะฮะมีรถวิ่งเพราะว่าทางมันโล่งและสะดวกดีนะครับ ระหว่างสองฝากฝั่งจะเป็นต้นไม้ที่ เรามาร่วมกันปลูกตั้งแต่ในสมัยที่เปิดถนนนะครับ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างริมทางถนนนั้นอันสวยงามนี้เราก็ร่วมกันปลูกกับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด และก็คณะกรรมการหอการค้าจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด และคณะผู้เกี่ยวข้องกรมทางกรมทางหลวงแขวงต่างๆ มาร่วมกัน หลายฝักหลายฝ่ายปลูกต้นไม้ในสองฝากฝั่งนี้สวยงามนะฮะ พื้นที่ท้องนาทั้งหมดนี้เป็นพื้นที่โครงการของเรานะฮะ ที่ถ่ายให้ชมเนี่ยคือพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถมที่เป็นนาอยู่ทำนาอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเรานะครับ ส่วนไหนก่อน จะสร้างก่อนจะทำก่อนท่าน ประธาน ท่านลุงกำนันก็จะพัฒนาและถมดินเอาไว้ให้เราพัฒนาต่อไป นะครับ ตรงนี้ท่านกำนัน สุรศรีท่านเป็นผู้ที่ สตาร์ทอัพโครงการ Senior Complex ให้กับดร.สมัย ดร.ไหมนะฮะ เพราะเป็นโครงการสตาร์ทอัพ ซึ่งถ้าไม่มีจุดสตาร์ทอัพ มันก็จะไม่เกิด การลงทุนในการพัฒนาธุรกิจอสังหา การทำที่อยู่อาศัย ของผู้สูงอายุ ตามนโยบายของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมที่ได้รับมอบหมายมาเมื่อปี 60 โอเคนะครับขอบคุณครับ